นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก หินภูเขาไฟยังช่วยลดความเครียดทำให้นอนหลับได้ดีและเพิ่มความจำในวัยกลางคน จากการทดสอบของสถาบันวิจัย ที่โยโกฮามานักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าหินชนิดนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้มากกว่าการฝังเข็มถึง 10 เท่า และหินเจเมเคอยังปล่อยไอออนลบมากกว่าอุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าอื่นๆ จึงให้ผลที่เหนือกว่าวิธีทั่วไปอย่างมาก เข็มขัด Haruco ถูกออกแบบให้มีแผ่นหินเจเมเคอถอดได้ 2 แผ่น แผ่นหนึ่งติดบริเวณหลังและอีกแผ่นหนึ่งติดที่ท้องแผ่นเล็กที่ท้องมี 4 แถวแถวละ 2 เม็ด รวมทั้งหมด 8 เม็ดส่วนแผ่นใหญ่ที่ด้าน นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก